สวัสดีครับ วันนี้เราจะไปพบกับสุนัขไฮบริดกัน หรือว่าสุนัข crossbreed เป็นสุนัขสายพันธุ์ผสมนะครับ เป็นสายพันธุ์ที่เกิดจากการผสมกันขึ้นระหว่างน้องหมาสองสายพันธุ์ที่แตกต่างกันนั่นเอง ซึ่งในปัจจุบันแล้วกำลังเป็นที่นิยมมากๆครับ เพราะว่านักเพาะพันธุ์น้องหมาได้มีการพัฒนาสายพันธุ์น้องๆ ให้มีความลงตัว โดยมักจะนำข้อดีของแต่ละพันธุ์มารวมกัน ให้มีลักษณะต่างๆ ที่ง่ายต่อการดูแลมากยิ่งขึ้น แล้ววันนี้เราจะพาพบกับ ห้า สายพันธุ์น้องหมาไฮบริดที่น่ารักโคตรๆเลยครับ จะมีสายพันธุ์ไหนบ้างเราไปชมกันเลย หนึ่ง โกลเด้นดูเดิ้ล โกลเด้นดูเดิ้ล หรือว่าที่หลายๆคนได้ยินชื่อของ Groodle นั่นเอง เขาจะเป็นน้องหมาที่มาจาก Golden Retriever ผสมกับ Poodle นะครับ เป็นสายพันธุ์ที่ค่อนข้าง rare แล้วก็มาแรงมากๆ สายพันธุ์นี้จะเหมาะกับคนที่อยากเลี้ยงน้องหมาโกลเด้น แต่อาจจะมีพื้นที่จำกัดหรือว่าห่วงในเรื่องของการผลัดขน เพราะว่า โกลเด้นดูเดิ้ล จะได้เรื่องความลงตัวของไซส์ที่เล็กลง ทำให้น้องนั้นเป็นน้องหมาที่ไซส์กลางๆ ประมาณ หกถึงสิบสอง กิโล ตัวไม่ใหญ่มากเกินไป แล้วก็ไม่เล็กมากเกินไป กำลังดี และขนของน้องนั้นจะสวยมากๆครับ ขนก็ดูแลได้ง่าย พอจะได้ข้อดีของพุดเดิ้ลมาทำให้การผลัดขนนั้นน้อยลงครับ สอง มอลทิพู มอลทิพู สุดยอดน้องหมาตุ๊กตา น้องหมาที่มาจากการผสมพันธุ์ของมอลทิสกับพุดเดิ้ลครับ ซึ่งเป็นน้องหมาในกลุ่มหมาเล็ก จุดเด่นของน้องก็คือหน้าตาที่น่ารัก ในขณะที่มีสีที่หลากหลายครับ ทั้งน้ำตาล ครีม ขาว ดำ และสีอื่นๆอีกมากมาย ทำให้มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว และยังมีไซส์ที่น่าเล็กกระทัดรัดอีกด้วย น้ำหนักนั้นอยู่ในช่วงประมาณ หนึ่งถึงสอง กิโลกรัม สำหรับไซส์ teacup นะครับ และ สองถึงสี่ กิโลกรัม สำหรับไซส์มินิ ด้วยความน่ารักจึงทำให้เป็นสุนัขที่ฮอตฮิตที่สุดสำหรับกลุ่มสุนัขตัวเล็กเลยครับ สาม ปอมสกี้ ปอมสกี้ มาจากไซบีเรียนฮัสกี้ผสมกับปอมเมอเรเนียนครับ เป็นสุนัขที่เรียกได้ว่าเป็นไอ้เต้าเลยก็ว่าได้ น้องเขานั้นจะมีขนที่ฟูน่ารัก แถมได้ความสวยสง่าในไซส์เล็กๆอีกด้วย ถอดแบบรูปความสวยงาม ความหล่อเหลามาจากทางไซบีเรียนเต็มๆครับ และก็จะมาด้วย marking สวยๆ ตาสีฟ้า เทา หรือบางทีก็มีขนสีครีมขาว สวยกันคนละแบบเลยครับ ใครที่ชอบน้องหมาที่แต่ตัวไม่ใหญ่มาก ต้องถูกใจอย่างแน่นอนครับ เพราะน้องนั้นจะอยู่ที่ประมาณ หกถึงสิบสอง กิโลกรัม แถมเป็นน้องหมาที่สดใส อยู่ด้วยแล้วหัวใจนั้นพองโตทุกวันอย่างแน่นอนครับ สี่ ค็อกกาพู ค็อกกาพู สายพันธุ์ที่มาจากการผสมพันธุ์ ค็อกเกอร์สแปเนียล กับพุดเดิ้ลครับ เรียกได้ว่าเป็นสายพันธุ์ที่มีจุดเด่นคือหน้าตาน่ารัก พร้อมกับหูที่ยาว เหมือนมีผมแกะสองข้าง น่ารักมากๆครับ ไซส์น้องนั้นก็กำลังดี อยู่ที่ประมาณ สี่ถึงหก กิโลกรัม สำหรับไซส์ toy และ หกถึงสิบเอ็ด กิโลกรัม สำหรับไซส์ขนาดเล็กครับ และขนของน้องนั้นสวยมากๆ มีความลอนๆ มีความ wave มีความคล้ายกับตุ๊กตาหมีมากๆเลยครับ ห้า มอลชิ มอลชิ น้องหมาสายพันธุ์ใหม่ที่กำลังมาแรงครับ เป็นส่วนผสมที่ลงตัว ผสมพันธุ์มาจากมอลทีสกับชิวาวาที่ได้ขนสวยๆ เป็นเส้นยาวมาจากมอลทีส ในขณะนั้นก็จะได้สีแฟนซีสวยๆ ทั้งครีม ขาว น้ำตาล ดำ หลากหลายมากมายเลยครับ และก็จะได้ไซส์ที่เล็กลงมาจากทางชิวาวาด้วย น้องเขาเป็นสุนัขไซส์เล็กที่จะโตเต็มวัยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งถึงสาม กิโลกรัมเท่านั้นครับ เรียกได้ว่าน่ารักมุ้งมิ้ง ยุยี่ยุยี่เลย มีความเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวไม่เหมือนใคร ใครที่ชอบน้องหมาที่ไม่ซ้ำใครและก็ดูแลง่าย ก็ต้องมอชิเลยครับ บอกเลยว่านิสัยน้องน่ารักมากๆ เป็นอะไรบ้างครับสำหรับ ห้า สายพันธุ์สุนัขไฮบริดหรือว่าสุนัข crossbreed แต่ถ้าใครชอบคลิปนี้และคิดว่าน้องๆน่ารักก็อย่าลืมกดไลค์ แชร์ และก็ Subscribe และก็คอมเมนต์ด้วยนะครับว่าชอบสายพันธุ์ไหนมากกว่ากัน สำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ